คือจริงๆอ่ะผมมาเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนใช้คำนี้เลยเออ
มหาลัยกำลังกระตุ้นสิ่งนั้นหรือเปล่าก็ไม่นะเราก็ล้วนผ่านหลักสูตรเดียวกันอาจารย์คนเดียวกันหรือมันเหมือนเหมือนกัน
แล้วถ้าในคลาสหนึ่งมีร้อยคนแล้วคุณแม่งเป็น top สิบ top ห้าไม่ได้อะคุณจะเรียนมาทำบ้าอะไรอะ
เห็นชุดไหมฮะแล้วชุดคุยก็อยู่ตรงนั้นผมเพิ่งไปถ่ายรูปจบกับเพื่อนมา
แค่นี้เองเหรอแล้วฉันจะทำอะไรต่อไม่มีร่มเงาคณะบังหัวฉันอีกต่อไปแล้วแล้วฉันจะทำอะไรต่อ
มองตรงก็ยังไม่ได้ตกตะกอนอะไรมากหรอกฮะยังจับจับงมงมลองผิดลองถูกอะ
ผมก็ยอมรับกับที่บ้านตรงๆว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมแบบอยากทำอาชีพนี้จริงๆหรือเปล่า
นั่งทำงานในกรอบสี่เหลี่ยมเข้างานเช้าเก้าโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นทำงานห้าวันเลิกงานสองวันไม่น่าใช่
แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเราจะไม่ใช่คนพวกนั้น
เนี่ยตั้งเป้าว่าเรียนจบอยากจะมีชีวิตอิสระอย่างนี้แล้วก็บ่นลงมัน TikTok บอกว่าเนี่ยอยากจะ exit matrix แล้วก็ทัวร์ลง
เพราะผมเป็นประธานเนี่ยพอเราเห็นแบบเนี้ยจะมาให้คนจบใหม่เนี่ยติดอยู่ในแมทริกได้ยังไงใช่ไหมในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องออกมาต่อสู้จริงๆชีวิตจริงๆเจ็บจริงๆเหมือนที่พี่โจพูดเนี่ยเพื่อความอยู่รอด
บางคนเรียนจบสูงกว่าผมด้วยซ้ำทำงานไม่ได้เรื่อง
เอาไปหลักสูตรเดียวเลยไปไม่ต้องคิดให้มากไม่ต้องคิดอะไรให้ซับซ้อนเรียนไปเหมือนกันนี่แหละทุกคนจะได้มีการศึกษาเหมือนเหมือนกัน
จะเป็นเจ้าคนนายคนได้ไงกระโดดลงแท่นพิมพ์เดียวกันจะบ้าเหรอ
เราไม่ควรที่จะรอให้ใครมากำหนดอนาคตของเราเพราะว่าเราเองนี่แหละที่ควบคุมอนาคตของตัวเองได้นะครับ
อย่างสมมติพรุ่งนี้ออกข่าวใหญ่ใช่ไหมโลตัสขึ้นราคาไข่ไก่ทันทีเป็นแผงละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไข่ไก่บ้านผมราคาแผงละหนึ่งหมื่นแสนราคานี้มาสี่ปีแล้วไม่เคยขึ้น